สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจ่ายค่าบริการรายเดือนของแพลตฟอร์ม ITS นะครับ หรือการรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้นั่นเอง ตรงนี้นะครับเราสามารถจ่ายก่อนที่จะครบกำหนดได้เลยนะครับ หรือว่าเราอาจจ่ายล่วงหน้าได้เลย หนึ่ง เดือน สอง เดือนนะครับ หรือจ่ายไปเป็นปีเราก็จ่ายล่วงหน้าได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงอ่ะเราก็ต้องทำรายได้กับระบบแพลตฟอร์ม ITS อยู่แล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็เราสามารถเช็คได้เลยว่า ของเรานะครับจะหมดอายุวันไหนนะครับ ก็กดไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบน แล้วก็กดเลือกที่สถานะโดยรวมปัจจุบันนะครับ อ่า เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ เขาเขียนว่าวันสุดท้ายในการมีคุณสมบัติในการรับคะแนน ก็คือวันที่ สิบเก้า เดือนสาม สองพันยี่สิบ นะครับ ตรงนี้เราก็ จะมาทำการรักษาล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะวันที่ สิบสาม เท่านั้นเอง โอเค เราก็กดไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบน แล้วก็กดเลือกรักษาสิทธิ์นะครับ อ่า เขาก็จะขึ้นมาว่าการรักษาสิทธิ์ สองร้อยสิบสาม บาท นะครับ ก็คือตรงนี้ทางบริษัทไม่ได้บังคับเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการจะทำรายได้ผ่านระบบแพลตฟอร์ม เราก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ แต่ว่าใครที่เห็นโอกาสในการทำธุรกิจนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าเดือนเดือนหนึ่งคุณสร้างรายได้ได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับ จ่ายแค่เดือนละ สองร้อยสิบสาม บาทนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ อันนี้เซนก็เข้ามานะครับ ทำรายได้กับระบบแพลตฟอร์ม ITS นะครับ ก็จะทำการจ่ายล่วงหน้าไปเลย กด buy นะครับ อ่า ช่องทางนี่นะครับ ราคา สองร้อยสิบสาม บาท แล้วเราก็จะได้เป็นคะแนน RV มาด้วยนะครับ และให้เรากดเลือกตรงช่องทางชำระเป็นโบนัสนะครับ อ่า และตรงนี้เราก็ ใส่รหัสผ่านได้เลยนะครับ พอเรียบร้อยนะครับ ก็กดรักษาสิทธิ์ได้เลยนะครับ อันนี้เขาก็จะหักจากโบนัสของเราด้านบนนี้นะครับ แล้วเราก็กดยืนยันนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ขึ้นว่าดำเนินการสำเร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะไปดูนะครับว่าตรงสถานะโดยรวมปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาขึ้นเป็นวันที่ สิบแปด เดือนสี่แล้วนะครับ หมายความว่าตอนนี้เซนจ่ายล่วงหน้าไปแล้วนะครับ อ่า แล้วทีนี้นะครับ เซนก็จะจ่ายล่วงหน้าไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นกังวลในระหว่างที่เรากำลังโฟกัสการทำรายได้ผ่านระบบแพลตฟอร์ม ITS นะครับ เราก็จะไปจ่ายล่วงหน้า กดขีดสามขีด แล้วก็กดรักษาสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ กด buy ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ร้อย RV แล้วก็ชำระผ่านช่องทางโบนัส เมื่อสักครู่นี้โดนหักไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะจ่ายอีกครั้งหนึ่ง ใส่รหัสผ่าน แล้วก็กดยืนยันนะครับ ดำเนินการสำเร็จนะครับ โอเค เราก็จะไปเช็คอีกรอบหนึ่ง สถานะโดยรวมปัจจุบัน นี่นะครับ ขึ้นเป็นวันที่ สิบแปด เดือนห้าแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ดังนั้นนะครับ เราไม่ต้องเป็นกังวลในการที่เราจะไม่ได้รับคะแนนหรือว่าทำเงินในระบบแพลตฟอร์ม ITS แล้วนะครับ เราก็สามารถสร้างรายได้ได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยบริษัทไม่ได้บังคับเรานะครับ มันเปรียบเหมือนกับว่าวันนี้เราซื้อระบบลิขสิทธิ์ ITS เพียงครั้งเดียวนะครับ และเราสามารถเก็บเกี่ยวสร้างรายได้ได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุเลยนะครับ ส่วนค่ารักษาสิทธิ์ก็เหมือนกับการที่เราเช่าเพื่อที่เราจะทำธุรกิจทำรายได้ถูกไหมครับ เราก็รักษาสิทธิ์ไปเพื่อไปแลกกับเงินแสนเงินล้านนะครับ นี่ก็คือคลิปขั้นตอนนะครับ การจ่ายค่ารักษาสิทธิ์แบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ